ครับสำหรับร้าน umm!..milk สาขาที่ 25 ของเรานะครับก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจแล้วก็ความสำเร็จของเราที่เราได้ตั้งเป้ากันเอาไว้ว่า umm!..milk เราเนี่ย โดยเฉพาะภายในกรุงเทพเนี่ยจะพยายามเปิดให้ได้ถึง 25 สาขา และก็อย่างที่เราคงได้เห็นแล้วว่าการตอบรับ จาก แฟนๆของทาง umm!..milk เองเนี่ยก็เป็นที่ อุ่นหนาฝาคั่งนะครับซึ่งผมเองในฐานะตัวแทนของผลิตภัณฑ์ umm!..milk ก็ต้องขอขอบคุณ แฟนๆที่เราเรียกว่าเป็น umm!..milk mania gang ของเราก็แล้วกันนะครับที่ได้ให้การสนับสนุนสินค้าของ umm!..milk มา โดยดีตลอดนะครับสำหรับเป้าหมายของเราที่เหลือในปีนี้เนี่ย ก็คงคิดว่าร้านผลิตภัณฑ์ umm!..milk ของเราเนี่ยก็จะออกไปสู่ ต่างจังหวัดมากขึ้นเพราะเราเองก็ได้รับ เสียงเรียกร้องนะครับจาก ทางต่างจังหวัดมานะครับซึ่งสาขาแรกที่เราเพิ่งเปิดไปนั้นก็คือที่ Central Plaza ขอนแก่นนะครับแล้วก็คิดว่า สาขาต่อไปเนี่ยก็คงจะเป็นในเส้นทางนั้นไม่ว่าจะเป็นที่อาจจะเป็นแถว โคราชนะครับและอาจจะมีอีกที่หนึ่งก็คงจะเป็นที่อุดรนะครับซึ่งก็ต้อง ฝากบอกทางแฟนๆ umm!..milk ที่อยู่ในเขตนี้ด้วยกันแล้วกันว่าอีกไม่นานเกินรอคงได้พบกับร้าน umm!..milk ของเราแน่นอนนะครับอดใจรออีกสัก แป๊บหนึ่งนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะพยายามเอาสิ่งที่ดีสดเหมือนอยู่ในฟาร์มโชคชัยเลยเนี่ยไปถึงมือท่านในเร็ววันนี้นะครับขอบคุณครับ